Came directly from Chiang Mai, you came to Nakhon Phanom.
มันเป็นช่วงครั้งที่สี่นะ
แต่ว่าว่า
ทดสอบมาเหรอ
มันเป็นติวฮะ
เป็นติวเป็นติว
ข้อสอบก็มีนะข้อสอบแบบ
I said, after you finish study in
ข้อสอบโอเน็ต มีความเฉลยด้วย
ปิยะ
Chiang Mai,
ปิยะเดี๋ยวนี้ใช้ เครื่องบินเกือบล้าน
then you came to Nakhon Phanom.
บาทนะ เอ่อสววิทยา
Good.
กระจาย
Thanks for coming.
ช่วยกันทำตรงนี้แล้วก็เอาอาจารย์ไปติว
Very good.
ติดต่อหาที่พักให้จ้างอาจารย์มาติว
Yeah.
เพราะพวกนี้มันส่วนใหญ่นี่
เนี่ย พอมีอย่างนี้พวกเนี้ยนพก็เรียกร้องไง
See,
เพราะว่า
for five years,
เพราะติวจริงๆเนี่ย โอกาสที่เราจะถาม
the people in Nakhon Phanom,
อาจารย์เป็นเรื่องเป็นราวมันไม่มี
เออเข้าใจ
they missed this food
หรอก
น้อยใช่ไหม
เพราะติวกลุ่มใหญ่ๆนะ มัน
because he closed five years.
คือ อาจารย์มาเรียนจากสามสาม
Now they cannot get the good food.
อย่าง ประเทศสมมติมันก็ต้องฮอใหญ่ๆใช่ไหม
อืม
ถ้าฮอใหญ่ๆติว ใหญ่ๆมันก็ไม่มีโอกาสได้ถามอยู่แล้วมันก็เหมือนกันแหละมัน
Five years.
เออ
ดูวิดีโอใช่มันก็จดอย่างเดียวจดแบบพอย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 จะเอาไปใช้ไง
เออ
พอยเนี่ยมันเนี้ยเธอเห็นโจทย์อย่างเงี้ยเอาไปใช้อย่างเงี้ยนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่าง นั้น
Shall I put my finger in front?
ติวเตอร์ก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละคือจริงๆถ้าเกิดเราเอา basic บางทีมันก็ดีนะคนที่มันติวเนี่ยก็คือมันเจาะเป็น basic เลยเจาะถึงรากมาเลยว่าเอ๊ะมันมาจากไหนทำไมมันก็มันทำให้จำง่ายขึ้น จำได้ดีขึ้น
Yeah.
ทุกวันนี้ให้หมอเต็กนี่ไปสอบ ไอ้แทนลูกเก่งได้
Ah, yeah.
ไม่ได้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 ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้
ได้ไม่ได้ เนาะ
ตอนนี้ต้องต้องตอนนี้ต้องถามนะ
คณิตคณิตศาสตร์เนี่ยมันคนละแนวเนอะ
โอ้อย่างครับ
เอาเอารุ่นนี้เราเรียนคนละเรื่องกันเลยเหรอ
มัน มัน
Two, two, two,
มันไม่ได้จำไม่ได้แล้วเพราะเรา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 ไป
มันต่างมากเหมือนกันเนี่ย
อ่านอ่านแล้วไม่รู้เรื่องเลย
เรียน <laughs> อาชีพ
อ่า
Do we have to sing a Christmas song now?
แต่ไอ้ที่มัน fix คือมันไม่หนีไปไหนคือพวกวิทยาศาสตร์เคมีอะไรเนี่ยชีวะเนี่ยมันไม่หนีไปไหนเลย
Yes.
มันก็ติวได้อยู่นะ
กี่ปีกี่ปีมันก็เหมือนเดิมหมดแหละ
เออ
แต่คณิตศาสตร์เนี่ยมันมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเป็นเต็ปเป็นอะไรไม่รู้
วันนี้ไอ้ออย น้องไอ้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 ออมไอ้ออมโทรมาถามเอ๊ะแก๊สมีกี่ชนิดเป็นยังไงมันยังไงมึงถามเลยมันเน็ตมึงดูหมดจะรู้หมดแล้วอยากดูของจริงว่า
Close my jacket.
แก๊สที่เขาทำลูกโป่งสวรรค์เป็นเป็นยังไงมีที่ไหนทำไหมอยากไปดู อยากไปดูก็ทำยังไงโอ้แสดงว่าเด็กทุกวันนี้มันเรียนไม่ใช่เรียนแบบแค่รู้ในทางภาควิชาการนะมันอยากไปดูของจริงด้วยมันเป็นยังไงมีปฏิกิริยาเอายังไงมันยังไงใส่โอ้
Mm.
มันตั้งโทรถามแต่เมื่อวานนะถามมาเอื้อมถาม แต่ละคนแต่ละคนมันอยู่ตรงไหนมีไหม ไอ้ที่ไอ้แก๊สที่มันเป็นลูกโป่งสวรรค์เป็นยังไงมันเป็นยังไงผสมยังไงอะไรเนี่ยมัน
If we get money for the film, I can show this advertising.
อยากรู้ของจริง จะไปดูเลย แต่ว่าไอ้ความรู้มันในเน็ตมันค้นมันดูหมดแล้วมันดูหมดแล้วแก๊สมีกี่ประเภทอะไรมันรู้หมดดูหมดแล้ว เออ
Advertising.
ต้องพามันไปไปดู
You, you get money from Black Radio.
โอ้เด็กทุกวันนี้มันไม่ใช่ธรรมดา
แล้วแต่คนสนใจได้ใช่
มันศึกษาอะไรมันสนใจมันเอาจริงเอาจังนะอยากรู้เลยแต่อยู่ไหนมีอ๋ออยากไปดูที่ไหนมี พาไปดูหน่อยเอออย่างนั้นเลยนะ
ทำให้ดูแล้วยังปรากฏเอาเหล็กมาใส่ในสังกะสีก็เกิดแก๊สมาแล้ว
นะ เออเข้าใจไงมันก็อ่านแล้วอยากอะไรเป็นยังไงมีไหมลูกโป่งลูกโป่งอยู่ตรงไหนมีอยากไปดู <laughs> อยากไปดูไง มันเกิดการติดตามไงอยากไปดูว่าเป็นยังไง ทำไมถึงเบากว่าอากาศทำไมถึงพาขึ้นไปได้อะไรเนี่ย
Yeah, yeah.